อุ๊ย พี่น้องมาเด้อกินกล้วยนำแม่นุ่น เพิ่งเลิกงานมา เมื่อยๆซะล่ะ กินกล้วยก่อน บ่ไหวหิวข้าวแรง กินกล้วยรองท้อง กินกล้วยโก้ก่อน เมื่อยแรง เพิ่งเลิกงานมาจ้ะ เพิ่งมาฮอดห้อง แดดก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ว้า ร้อนคัก